สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พบพ้อกันยามค่ำคืน วันนี้ทำงานยาวไปค่ะ วันนี้น่าจะทำงานจนดึกค่ะ อันนี้พัชชาได้เปียไว้แล้วเด้อ เวลาเข้าช่อมันจะได้ง่ายค่ะ นิ้วเราก็ทำไว้แล้ว เวลาเข้าช่อมันจะได้ง่าย เวลาเข้าช่อแม่บายศรีสำหรับพัชชานะคะ พี่น้องคะ พัชชาก็ต้องใช้สเตปเปอร์สองตัวเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่อบายศรีแม่ไหนก็ตามค่ะ พี่น้องคะ มันด้วยความเคยชินนะคะ พี่น้องคะ วันนี้จะพาเข้าช่อประยุกต์ค่ะ พี่น้องคะ เข้าช่อประยุกต์แม่เก้านะคะ พี่น้องคะ เนี่ย ถ้าเราทำนิ้วไว้แล้วนะ มันจะง่าย เวลาเราเข้าช่อนะ พี่น้องคะ มันจะง่ายนะคะ วางลงไปแล้วก็อ้าสเตปเปอร์ออกอีกตัวหนึ่ง เย็บด้านหลังไว้ แล้วก็ห่อ ถ้าเราทำแบบนี้อ่ะ แม่ผ้านุ่งเฮามันสิบ่เขยื้อนน่ะนะพี่น้องคะ พอผ้านุ่งเฮาบ่เขยื้อนบัดนี้ เข้าช่อบายศรีก็จะบ่ยืด บ่ยืดแล้วก็จะสวยค่ะ บางคนทำแม่บายศรีแม่เก้ายืดเท่ากับแม่ 14 แม่ 15 มันยืดเพราะว่าผ้านุ่งมันไหล หลายๆ คนจะเป็นค่ะ เราวางถี่ก็จริง แต่เวลาเราทำงานจริงๆ อะ ผ้ามันไหลแล้วมันก็เลยกลายเป็นช่องไฟห่าง ฉะนั้นช่องไฟต้องถี่ค่ะ ถึงจะสวยนะคะ พี่น้องคะ การเข้าช่อประยุกต์จะแตกต่างกับเข้าช่อโบราณนะคะ เห็นปะ ช่องไฟเนี่ยเขาเอิ้นช่องไฟต้องถี่ ถ้ามันห่างแล้วมันบ่งามนะคะ และที่สำคัญแม่บายศรีต้องแน่นนะคะ พี่น้องคะ บางคนเฮ็ดหลวม หลวมแล้วก็ช่องไฟห่างบ่ได้นะคะ พี่น้อง ไม่ผ่าน แบบนั้นมันคืองานไม่เรียบร้อยนะคะ แต่คือว่าละมือใหม่แรกๆ ก็เป็นคือกันค่ะพี่น้องคะ แต่ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งค่ะพี่น้องคะ ประสบการณ์มันจะสอนเราเองนะคะ เวลาเราวางผ้านุ่งให้เราวางยังไง วางผ้านุ่งให้วางขึ้นสูงๆ อย่าวางผ้านุ่งต่ำ ถ้าเราวางผ้านุ่งต่ำ มันก็จะยืดง่ายนะคะ พี่น้อง เอ้ย สิ้นก็ได้ บ่ตัดต่อเลยเด้อค่ะ อันนี้ให้เบิ่งจนจบเลยค่ะ พี่น้องคะ แม่เก้า แม่เก้าก็จะเข้าเร็วเนี่ยนิดนึงแหละ เพราะว่านิ้วไม่เยอะนะคะ และอีกอย่างเราเตรียมของไว้หมดแล้ว คืนนี้ก็ว่าจะนอนสักเที่ยงคืนค่ะ พี่น้องคะ ไหวแค่ไหนก็แค่นั้น พรุ่งนี้ก็ค่อยสู้ใหม่นะคะ พี่น้อง ใครจะสั่งงานอะไหล่บายศรีพัชชาไปประกอบเองนี่ให้สั่งล่วงหน้าเด้อ สั่งล่วงหน้าพุ้นแหละ อย่างต่ำก็ต้อง 2 อาทิตย์นะคะ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ เดือนหนึ่งได้ยิ่งดีนะคะ พี่น้องคะ เดือนหนึ่งได้ยิ่งดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าพัชชาจะได้ลงคิวงานถูกเด้อ จะจ้อมาสั่งไม่ได้นะคะ อย่างเช่นงานบวงสรวงเนี่ย งานบวงสรวงต้องสั่งล่วงหน้าพัชชาเดือนหนึ่งนะคะ บางทีเราติดงานเล็กงานน้อยแบบนี้เราก็จะได้เคลียร์ บางทีเราก็จะไม่ได้รับงานอื่นแบบนี้นะพี่น้องคะ บางคนจะมาสั่งงานบวงสรวง 4 วัน 5 วัน มันทำไม่ได้ พัชชาทำไม่ได้ พัชชาไม่มีทีมงานนะคะ พี่น้องคะ พัชชาทำคนเดียว เป็นคนเดียวเป็นหลัก แต่เรื่องห่อใบตอง เรื่องทำโฟม เรื่องฉีกตองเสียบดอกไม้ก็จะมีแฟนบ้าง มีญาติพี่น้องมาช่วยบ้าง แต่งานใบตองมีพัชชาคนเดียวเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นต้องสั่งพัชชาล่วงหน้า มันจะได้วางแผนงานถูกนะคะ การสั่งก็ต้องมีมัดจำ ถ้าสั่งปากเปล่าไม่มีมัดจำก็ไม่ได้ทำนะคะ พี่น้องคะ อันนี้พูดเรื่องจริง แล้วพอถึงวันจะมาเอางานไม่ได้ค่ะ เพราะบางคนสั่งปากเปล่าไม่ได้มัดจำก็ไม่ได้งานนะคะ อันนี้พัชชาแจ้งให้เข้าใจ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมัดจำ งานก็ยังไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำให้หรือเปล่า ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่เชื่อใจฉัน คุณไม่เชื่อมั่นฉัน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มัดจำก็ไม่ได้งาน แต่พอถึงวันงานแล้วบอกว่าให้ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องมัดจำก่อน มันเป็นงานสั่งทำ บางทีเราทำไปแล้วคุณยกเลิกจะทำยังไงอะ เราก็เสียหาย แม่นบ่จ้าพี่น้อง พัชชาเว้า ทุกคนเขาก็เป็นเหมือนพัชชาหมดเลยอะ ใครช่างบายศรีทุกคนเขาก็ต้องมัดจำหมดเลยพี่น้อง ไม่มีใครไม่เอามัดจำก่อนหรอก และอีกอย่างพัชชามีตัวตนในโลกออนไลน์ เรื่องว่าจะไม่ส่งงานโกงลูกคงลูกค้า โอ้ย พัชชาไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาแลกหรอกพี่น้อง เงินส่ำนี้ เว้าความจริงเลย ไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาแลกหรอกค่ะ คนติดตามพัชชาจะ 200,000 300,000 2 4 6 8 9 เว้าไปแล้วก็ยาวไป เข้าช่อให้พี่น้องเบิ่งกะจักอัน เบิ่งเอาซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เทคนิคก็ได้ ข้อยเว้าไปเรื่องอื่น ข้อยเว้าไปแล้วยาวไปแล้วได้ เว้าให้เข้าใจนะ แล้วบางคนมาสั่งงาน ไปเช็คราคาตรงนี้ตรงนั้น ไม่เหมือนกันหรอกพี่น้องค่ะ ราคาถูกก็มี ไปเช็ค 10 คนราคาก็ไม่เหมือนกัน 10 คนหรอกค่ะ เชื่อพัชชาเถอะ เพราะว่างานบายศรีน่ะ มันไม่มีราคาตายตัวนะคะ มันอยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่าย คนจ้างงานพอใจในชิ้นงานของฉัน ฉันจะจ่ายเท่านี้ฉันก็จ่าย เพราะฉันชอบงานของเธอ บางคนชอบราคาถูก แต่งานมันคนละเกรด พี่น้องต้องเข้าใจนะ งานมันคนละเกรด ถ้าที่ว่าเป็นภาษาบ้านกับงานมันหยาบ งานหยาบๆ ราคาถูกๆ มันก็สมกับราคานะพี่น้อง บ่ได้เว้าใส่ไผใด แต่ว่าให้ฟัง บางคนมาเช็คราคานะ อันนี้เท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่ ก็ไปเช็คกับคนนี้นั่นเท่าไหร่ โอ้ย เจ้าไปเช็ค 10 คนราคาก็ไม่เหมือนกัน 10 คนหรอกค่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงค่ะ เว้าหลายแล้วก็ยาวได้บัดนี้ เห็นบ่ แล้วก็ดัดโค้งดัดงอ เห็นบ่ ช่อบายศรีของเฮามันก็จะอวบอ้วน เห็นไหม มันจะไม่ยืดอ่ะ บางคนทำแม่เก้าแล้วยาวมาก ยาวเกินไปมันไม่สวย 2 4 6 8 9 สีนี้มองแล้วสบายตาบ่ ส่องไฟ ส่องไฟมันจะถี่ไม่ให้มันห่าง เห็นบ่ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ยาวไป เว้าหลายก็ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ เป็นคนมักเว้า ได้เว้าแล้วก็สะเลยเกยเกิกยังว่า แชร์ให้นำแน่จ้า